พักเหนื่อยก่อนเหนื่อยแล้ว เอามา เอามาต่อมา โอ้โหขาร็อกอะโยกหัวด้วยฟังเพลงต้องโยกหัวด้วย มาเกาะหลังแม่ยืนเด้อ เกาะหลังแม่ยืนเออนั่นแหละอ่ายืน ยืนเลยลูกยืน
มาโปกหลังแม่
อ่ายืน ยืนเลย อ่ายืนโอ้ย เหนื่อยแล้ว มันเหนื่อยเนาะ อืม อืม อืมเอาเลยจัดไป โอ้แรง
นมแนวมากเลย
ถุงเท้าก็สีชมพู ยังจะไปเดินหากระเป๋าสีชมพูอีกโอ้
แล้วส่องกระจก
เดี๋ยวส่องกระจกนะ ผมไม่รอนะ เดี๋ยวสาวๆไม่มองนะ
รอยัง จะไอ